สวัสดีครับผมชื่อมิกนะครับจากช่อง DTCH นะครับกับเซิร์ฟเวอร์ อ่าหนึ่งสามเจ็ดนะครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server Japan ครับก็เรามาดูอันดับเลยนะครับการเร็วๆเลยเนาะ ครับอันดับครับอยู่ที่สามสิบห้านะครับพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ครับเลขสวยเลย <laughs> เมื่อกี้ก็เซิร์ฟเวอร์เอ่อเอเชียก็อยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับก็อันดับหนึ่งครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเจ็ดสิบสาม ก็พลังอ่า ก็พลังเกือบจะสามแสนแล้วเนาะครับก็เขาไปเร็วมากนะหนึ่งก็คือเรื่องเลเวลสองก็คือเรื่องการใช้ stamina ในการซื้อนะผมก็ไปแบบ ช้าๆไม่รีบนะเนาะครับ ครับตัวละครสุดแกร่งครับอันดับอยู่ ที่หกสิบเอ็ดครับก็เป็นปู่ซิลเวอร์แฟงครับพลังครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนอันดับกิลนะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการจัดทีมก็ยังไม่ได้เพิ่มเติมหรืออะไรมากนะครับก็
肩こりが取れたぜ。それにし
ยังใช้ทีมรูปแบบเหมือนเดิมนะครับก็มีแค่ในการอัพของอุปกรณ์การใช้ฟาร์มอุปกรณ์ไปอีกค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ว่าเออมันเปิดมาอีกขั้นหนึ่งแล้วเนาะ
この俺にでかい態度。
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ก็มีของม่วงที่ผมน่าจะกิจกรรมมาบ้างนะครับก็เอามาใส่เพิ่มแล้วก็มีของฟ้าปรับปลายนะครับ
俺は最正義の自転車乗り。無面。僕。獣王はいかなる相。
ครับอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนอ่าลานประลองนะครับก็อัปเดตขึ้นมานิดนึง ก็อันดับครับตอนนี้อยู่ที่สิบหกนะครับก็ ชนะบ้างแพ้บ้างซะส่วนใหญ่เพราะว่าด้วย speed ในการเปิดของเรานะครับที่ค่อนข้างจะช้าไปเลย <laughs> แล้วก็มาศูนย์ฝึกนะครับ ก็อยู่ขั้นที่สามสิบสี่เนาะ อ่าแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับในการจบของเอ่อล่าดาบนะครับผมก็ ไม่ได้ได้เศษล่าดาบมาแค่ประมาณ กี่ชิ้นเนาะ ประมาณ เอ่อ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนไหนสองชิ้นโอเค แล้วก็ได้อ่ากรอบมานะกรอบมาแค่นั้นเลย <laughs> แล้วก็อ่าส่วนเรื่องด่านก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับก็อยู่ด่านสิบเนาะ ก็วันนี้ก็เอ่อ ผมก็เคลียร์ถึง ชั้นที่หกแล้วนะครับ เอ๊ะ ไม่สิ อันนี้ดิเออ อันนี้เจ็ด เวลสี่จุดเก้าพรุ่งนี้น่าจะเวลห้าสิบพอดีเนาะ ก็ลองตัวเอ่อกระป๋องอีกยาวๆเนาะ สมัยไม่ได้น่าเป็นอารีนาเนาะ ส่วนเรื่องของดองครับก็เอ่อ อยู่ที่สามสิบแปดใบครับเท่ากับเซิร์ฟเวอร์เอเชียเลยเนาะเดี๋ยวหาอีกประมาณ ไปน่าจะได้แล้วแต่ว่าขอเก็บเพชรเหมือนเดิมนะเพราะว่าต้องใช้เพชรในการซื้อ stamina นะ แล้วก็อ่า
趣味でヒーローをや。
ซาตามะนะครับ ก็ อีกนิดนึงก็ก็จะปลดอีกช่องหนึ่งแหละแล้วก็เป็น story นะครับ ก็อีกประมาณ อีกสองรูปนะ
お茶。
แล้วก็ House นะครับ มาดูอ่าค่าความสำเร็จกัน <laughs> ชึบ โอเค เรียบร้อย ของเซิร์ฟเวอร์นี้มันจะไม่มีไอศูนย์ฝึกอะไรนะ ตอนนี้ยังไม่เปิดเนาะ หรือว่าอนาคตมีแล้วก็ไม่มั่นใจนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนกิจกรรมก็คริสต์มาสก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็เอาของพวกนี้ไปแลกนะ ผมน่าจะฟาร์มแล้วผมก็ลืมแลกของเมื่อวานเนาะ ชึบ โอ้ อุ้ย เราจะเสร็จม่วงมาเนาะ มา ขอออฟล่างเป็น speed เอช พี ป้องกัน โอ้ <laughs> น่าจะไม่ได้ใช้ แต่ เอช พี น่าจะใช้อยู่นะ ถ้าเราไปใส่พวกตัวละครแบบ
肩こりが取れたぜ。
เอ่อ แท้งหรือว่าตัวรับ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
damage เรานะ โอเค
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
โอเคใส่นี้ได้อยู่ โอ้ พลังเด้งมาหมื่นเก้าแสนเก้าเลยนะ เอาไปสักยี่สิบ อืมอืมอืม
正義のじ僕は正正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
speed น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติม ยี่สิบพอ โอเค เราจะไม่ใช้ชุเอ่อฟุ่มเฟือยนะ <laughs> อันนี้ โอเคมา แล้วก็มาตีผู้คนเลยเนาะ มีใครไหม โอเคมา ศูนย์ศูนย์แปดหกนี่สองแสนแล้ว โอ้โห เร็วมากเลยเนาะ อ่ะ ไหนลองลองตีเขาหน่อยดิ ผมไม่รู้เขายังเล่นอยู่ไหม เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น ผมไม่สามารถมองได้ว่า log log in log on อย่างเงี้ยต้องมานั่งแปล Google Translate นั่นแหละเอาจริงๆ <laughs> แต่ว่าพวกอ่ายังไงดี พวกอาวุธเนี่ยพออย่างยังจำได้อ่านออกอยู่ว่าอะไรคืออะไรเนาะ เริ่มจำได้แล้ว โอเคครับ ฝั่งเขาเปิดด้วยปู่เซียวแฟงครับ แล้วก็ปู่แฟงก็ฝั่งเรา อ่าเมมูเมงก็เปิดให้ปู่แฟงฝั่งเราครับดู damage ครับ ชึบห้าแสนสองหมื่นครับ ยังเหลืออีกประมาณสี่ตัวละครนะครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
แล้วก็ซุปเปอร์ชักได้ครับเปิดมาครับ
見ている。
แล้วก็ปู่เซียวแฟงฝั่งเขาเก้าล้านครับ เอ้ยเก้าแสนนี่เก้าล้านเลย โอ้โหพูดแล้วตกใจเลย ช้าแต่แรงนี่แหละคือปัญหา โอเค เราต้องหาคนที่พลังใกล้ๆเราเนาะ โอ้ คนนี้น่าจะใกล้ๆเราแหละ ล่าสุดเมื่อวานเพิ่งจะแพ้มันเนาะ จักรพรรดิเด็กด้วย มา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค โอ้เซลแฟงครับ ชึบชึบ หกแสนสามหมื่นครับเหลือปู่แฟงฝั่งเขาเราน่าจะแพ้เนาะ ไม่นะ โนหนึ่งโนหนึ่งเราสองแสนแล้วโหเร็วมากเลย เขาน่าจะได้ของทองมาเนี่ย มาโมเมนเปิดให้ฟูลเซลแฟงแล้วครับ แล้วก็ฟูลแฟงแล้วครับ อัดไปเลยครับอยู่ที่ห้าแสนแปดหมื่นครับ เดี๋ยวมาท่านแบตกับอ่าปูเซียแฟงนะแต่ปูเซียแฟงฝั่งเขาตับมาอยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นครับ โอ้โหกระบองเหล็กจบเลย เรียบร้อย <laughs> โอ้เสียดายเลย อืมน่าจะจบละแค่นี้ตีแค่ประมาณวันละสามคนพอเนาะครับครับสรุปวันนี้ก็วันที่สิบนะครับกับเซิร์ฟ Japan ครับก็เป็นเซิร์ฟที่ ก็ไม่ได้ความรักความสนใจกับใครมากเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นเซิร์ฟที่สนุกมากเลยครับก็สำหรับคลิปคลิปที่จะสอนโหลดเนี่ยผมจะทำให้ทีนะบางทีก็ลืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่ามันมีอะไรหลายอย่างทำให้ผมแบบ บางทีก็แบบลืมทำจริงๆนะก็ขอโทษตรงนี้ได้เพิ่งนึกได้เห็นมีคนมาคอมเมนต์ว่าเออสอนผมโหลดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมสอนทำให้ครับแต่ว่าถ้าใครรีบอยากจะเล่นจริงๆอ่ะก็ลอง search เขาว่า One Punch Man Japan โหลดนะก็มีพี่ๆที่ทำไว้บ้างแล้วนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับเพราะว่าคลิปมันก็ไม่ได้ยากนะครับเราก็ไม่สามารถโหลด แล้วเข้า Google แล้วก็โหลดจาก Q เอ่อเอ่อแอป Q สักอย่างนะครับแล้วก็มันเป็นแอปที่แบบเอาไว้โหลดเกมของเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับก็มาโหลดได้นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็ลอง search ว่าเกม One Punch Man มันก็จะขึ้นขึ้นมาอยู่ประมาณ สามสี่ เซิร์ฟนะครับก็เป็นไทยก็คือเอเชียจีนย่อจีนเดิมแล้วก็เป็นอ่าของญี่ปุ่นนะครับประมาณนี้เนาะก็ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพเหมือนอะไรเหมือนเดิมครับก็ขออีกเรื่องนึงครับก่อนจะจบไปคลิปก็ใครที่จะเล่นเซิร์ฟอเมริกาเนี่ยเดี๋ยวผมก็ตัดสินใจก่อนว่าจะเล่นไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมอ่ะอยากจะได้เอ่อ ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์อเมริกาสักเซิร์ฟหนึ่งนะครับก็เป็น ไอ ดี น้องก็ได้นะหรือเป็น ไอ ดี top เซิร์ฟก็ได้สามารถติดต่อผมในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงชุมชนไว้นะครับว่าเออผมอยากได้เอ่อ เออเซิร์ฟอเมริกาสัก ไอ ดี หนึ่งนะครับเพื่อมารีวิวแล้วก็ในการเล่นต่อไปนะเพราะว่าผมก็ตั้งใจว่าจะเล่นเป็นตั้งแต่เริ่มใหม่แต่ว่าผมขอศึกษาระบบของเซิร์ฟเวอร์อเมริกาก่อนว่ามันมีอะไรแตกต่างไหมแต่ว่าจากความจริงที่ลองดูหน้ากลุ่มมาเนี่ยก็ประมาณว่ามีบางตัวละครที่ลงตู้ support นะครับแต่กิจกรรมมันก็ยังเหมือนเหมือนเดิมๆอยู่นะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านเรามากก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผสมระหว่างอืม เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผสมระหว่างเอ่อเอเชียกับเอ่อของจีนย่อที่รวมกันเป็นพวกอัปเดตกับการที่ทำระบบที่มันเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก็มาพูดเรื่องเรื่องนี้กับเซิร์ฟอเมริกานะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ